เมื่อเจ้าสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเอา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลูก ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้ จบไปเนี่ย สวัสดีแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับทุกๆคนที่มาถึงงานแล้วนะครับผม เป็นการ sound check อาจจะมาช้านิดหน่อยนะครับ sound check sound check สวัสดีครับ ไอ้ไหมไทยมาอีกแล้ว <laughs> เสียงมานะ ขอเสียงนะครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆ ช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ บ่ <laughs>
โอ้ยผมว่าแต่ห้องเพลงนี้ที่มือนี่
เราเล่นขึ้นมาผมก็ร้องแล้วเดี๋ยว วงนี้เขาชอบไหมไทย
โอ้วงนี้เขาชอบไหมไทยเป็นพิเศษ
ใช่
ร้องเพลงอะไรไปเขา เล่นตามได้หมด
ได้เบิร์ด
โอ้สุดยอดจริงๆเลย
ได้เบิร์ดคุณลองร้องดูสิ
โอ้
นั่น เป็นแฟนไหมไทย อ่ะเดี๋ยวซาวเพลงก่อนแล้วกัน คืนนี้ดาวเต็ม คืนจันทร์มา เอ้ย ซ้อมบ่ซ้อมบ่ เขาซาเพลงไหนดีอันนั้นบ่ล่ะ อุ้ยขอลืมใส่หักไปว่ามันเลย ตอบบ่ เอาเล่นตามบุกเล่นบ่
จากหน่วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกันสวัสดีปีใหม่ไทยครับทุกคน
ซ้อมกันได้
วันนี้เรามาในธีม ชุดนักเรียนกันใช่ไหม โอ
เพลงฮัก
้ แล้วก็มีนักศึกษามาด้วยวันนี้มี เด็กช่างก็มาด้วย
นักศึกษาขาดำ ยัง คืนนี้อยากชวนทุกคนลุกขึ้นเต้นไปพร้อมๆกันเด้อเย้ โซโล่โซโล่ intro ขึ้นมา เย้ พอจะได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้าก็หลงมัวเมาหำขนึงแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องอยากทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย ใจเพ่พังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อนให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่น้ำสาวอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าวทำไมมีไม้ทีมาด้วยอ่ะ ไม้ทีไม้ที
ไม้ทีคือเด็กช่างไง
โอ้ยพวกคุณเด็กช่างเหรอ เอาเจอกัน เย้ วันนี้เป็นวันรวมเพื่อนนะครับไม่ได้เจอกัน เกือบ7 ปี
บอย บอย
หนึ่งผลงานเพลงฮักครับผม เย้ วันนี้ผมคิดว่าน่าจะเอ้าแน่นอนเลยถึงตรงนี้เนี่ย
ร้อนครับร้อน
<laughs> มีคนแปลให้สวัสดีพี่รามด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีพี่รามครับแล้วก็พี่รามน่าจะไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ซื้อบัตร
ครับผม
บอกได้คำเดียวเลยว่าอย่าซื้อนะครับ
เอ้าทำไมครับ
ตบสิตบสิ
ต้องซื้อครับ
อ้าว
เอานึกว่าจะเล่นมุกไปทางอื่น
นอนบ่ใครอิ่ม นอนบ่ใครอิ่ม เอาไม่ได้ ยาใจไหมล่ะ ยาใจ เปลี่ยนดนตรีใหม่ อ่ะเหนื่อยมา ปลาเขาใหญ่มั้งบ่ได้ปลาคอครับได้แต่ปลาซิว บ่เคยได้เลยเมื่อวานในบ้านแหไป3 รอบบักเนียได้ผู้เดียวเลย ฮะ บ่หรูครับมันจะเป็นหูบางหม่อง หูใหญ่ผม อ่ะ หนึ่งผลงานเพลงครับผมจากพี่ไม้พิรุพรอีกหนึ่งเวอร์ชันครับ บอกกันได้ถึงตอนไหน เอาโอเค อ่ะ ยาใจคนจนครับ ฝากผลงานเพลงนี้ให้กับแม่ห้างด้วยแล้วกันนะครับมีแม่ห้างมางานไหม อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับจากพี่ตาลหรือเปล่าใช่ไหมพี่จากพี่ตาลเนาะ
ใช่ครับใช่
พี่ตาลลายสยามนะครับ หนึ่งผลงานเพลงจากพี่ไม้พี่ลมพรครับแต่เป็นเวอร์ชั่นของพี่ตาล ครับผม
โลเฮเฮเฮฮะ
ลำบากยากเข็นโอเคไอ้ ไปนี่ข่อยลืมเนื้อคืนมากัน ข่อย เอาของผมเบิดเลยได้เนาะ เป๊ะอยู่แล้ว อะไรนะ
โลโลเฮฮะ
น่ารักจังเลย
เช็คเช็คฮิฮิฮิ ฮิ ฮิ ฮิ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  เช็คเช็คเฮ้เช็ค
ช่วงนี้ไหมช่วงนี้ไหม
เช็ค
ช่วงนี้ระวังหน่อย เพลงนี้ใครเลือกให้ ใช่ไหมจริงๆผมบอกให้ปายร้องให้ผม หลายงานแล้วเพลงนี้ รู้สึกคิดถึงเพลงนี้มาก เลยอยากให้เขาร้องขึ้นมา ฮะ เฮ้
เฮ้ย
<laughs>
กูจะเฮ็ดจัง
อ่ะ เพลงเดียวใช่ไหม เออเพลงไหนเดี๋ยวพ่อเศร้าบ่อยสรุปเศร้าบ่
ต้องลองบ่
แมน
เศร้ากันเลย
ลองกระมัวแต่ซ้ำผมลองเป็นรัก ขอเศร้ากันเลยบ่ล่ะ
โอ้บละเพลงนี้เดี๋ยว
ยืนตั้งแต่นี้ตัว
สองเพลงเหรอ เออบ่ลืม บ่ ชัวร์ เนี่ย
เอาเศร้าของมาเศร้าหรอครับ เอาเลยลองเลย
ช่วงนี้
ช่วงนี้ระวังหน่อยได้ เอาจะแฉเจ้าคนนี้ วันนี้ผมจะแฉครูพีมนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเศร้าเลยไป
เฮ้เธอทำอะไรมานะทำไมหน้าตาดูมองเฮ้เธอทำอะไรมานะ เฮ้เธอทำอะไรมานะหน้าตาอย่างกับโดนกองเฮ้เธอทำอะไรมานะ ใกล้หมดแล้ว
โอ้ชัดเจนชัดเจนมีเครื่องเป่าชัดเจนเลย
ใช่
นี่เครื่องเป่าชัดเจนเลย
ไม่เครื่องเป่ามา3 คนเป่าเพลงเดียว
ฮะ
ใช่ไหม
เป่าเพียงเดียวเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวให้โจเป่าคนเดียวก็ได้นะเนี่ย
เอ้ยไอ้โจมันเป่าได้เหรอเนี่ย
ไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงเศร้าเห็นยังกัน มึงบ่อยลองหรอมึงเศร้าเห็นยัง
เจ้า
ความมั่นใจมันร้องไปแล้ว
โจเพลงยังโจ
วนเวียนมาสั่นอยากลองวนเวียน
จัดเอา
น้องอยากลองวนเวียนบ่
บ้านผมลองแล้ว
มึงเห็นบ่นั่น
มาน้ำกันป่ะนี่
ตัวเห็นที่ผ่านมาบ่รถไฟทางรถไฟบ้านบุรีน่ะ
ครับ
นั่นล่ะมองไทยคู่ขนาน
คู่ขนาน
แม่น ที่ไอ้บอกว่าได้หยังดิ
เป็นยัง
เอาเพลงไอ้ไปลองนะน้อง บอกฮะสามสอง
ประมาณ
เราเศร้าหน่อยเนาะสรุปเนาะ เดี๋ยวไปเศร้าไอ้เศร้าบ่ เพลงอาจารย์ดิ ไอ้ว่าไง เอาสลายเศร้าเพลงหนึ่งกัน สรุป
สรุป
เหรอเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า
เพลงอาจารย์ในตำนาน เฮ้ยประมาณแล้ว สนุก
ถึงผลงานเพลงช้าทุกเพลงนะครับ เวอร์ชันพี่นุ๊กธนดล สรุป
หนึ่งผลงานเพลงจาก ต้องไอ้ป๊อปเป่าให้มานะขาดเพลงนี้เป็นหมอลำหมอลำมาคนหมอลำอ่ะ ช่วงเล่นช่วงเล่น หนึ่งผลงานเพลงฝากให้พี่รับแฟนเพลงทุกท่านกันแล้วกันนะครับ สรุปครับพี่น้อง หนึ่งผลงานเพลงมอบให้กับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับทุกท่านที่มาในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีที่มาใหม่ด้วยกันแล้วกันนะครับมาน้องโจมา
โกดาเพลงเงินรถบ่มีน้ำมันแล้วก็ต่อเลย วะมันตัดตอนนั้นออก
ไหลมาให้